ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ หลายๆคนกำลังรอคอยข่าวดีเรื่องความรัก ระวังปัญหาขัดแย้งนะคะ ระวังมีปัญหากับคนใกล้ตัวและคนในบ้าน ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ หลายๆคนกำลังรอข่าวนะคะกำลังรอคอยกำลังคิดอยากจะเก็บเงินหรือจะเอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่างนะคะ จะมีคนทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจระวังมีปัญหาขัดแย้งนะคะ กับคนใกล้ตัวและคนรอบข้าง ระวังปัญหาสุขภาพสายตาคอบ่าไหล่นะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ หลายๆคนรอข่าวดีจากทางไกล รอข่าวดีจากใครสักคนหนึ่งนะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องเงิน คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องเก็บเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ระวังปัญหานะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจของตัวเอง อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ จะมีคนซื้อของมาฝาก มีคนคิดถึงนะคะ จะได้ทานของอร่อยนะคะ มีคนคิดถึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านแล้วก็เลขท้าย เบอร์โทรศัพท์สี่ตัวหลังของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีเหลือง สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ หนึ่ง สี่ สอง ห้า นะคะ หนึ่ง สี่ สอง ห้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ